พี่ทีครับ ถ้าสาวๆอยากโดนผู้ชายเปย์เนี่ยต้องใช้เลขอะไรครับพี่
เอาเลขมหาเสน่ห์ไว้ก่อน ถ้าผมเสนอนะพวก 2332 2442 3663 ให้มีกลุ่มเหล่านี้ไว้ในเบอร์ ไม่ใช่คุณใส่เลขเสียมาผสมไม่เอา และถ้าคุณอยากให้แรงๆ โดนเปย์ส่วนใหญ่จากสถิตินะครับ ใส่เลขกลุ่มนี้สัก 3-4 คู่ไว้ในเบอร์เลย ให้มีเยอะๆ แต่ถ้าเกิดว่าองค์ประกอบยิ่งสมบูรณ์อาจจะมีพวกเลข 5 คู่ปัญญาบ้าง ก็ยิ่งดี แต่อันนี้ก็ต้องวางให้ถูกตำแหน่งด้วยนะ เลขเสน่ห์ถ้าวางให้ถูกหลักที่นิยมจริงๆ ต้องอยู่หน้า มันจะบ่งบอกถึงการที่คนเห็นเราแล้วรู้สึกอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลขยอดเสน่ห์เกาะกลุ่มอยู่ 3-4 ตัวหน้า จะส่งผลให้คนนั้นเนี่ยมีเสน่ห์ที่เย้ายวนมากๆ หรือไปไหนคนรู้สึกว่าสวยขึ้นดูดีขึ้น มีอีกทริคนึงนะ คุณต้องรู้ด้วยว่าต้นทุนเดิมคุณมีแบบไหน บางคนเขาสวยมากอยู่แล้ว เราไปเติมยอดเสน่ห์เขามันก็กระฉูดสิ แต่บางคนแบบเราอาจจะเป็นคนที่ธรรมดาเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเราใส่ยอดเสน่ห์เข้าไปเนี่ยให้สังเกตดูมันอาจจะไม่ได้เย้ายวนแบบเดินไปไหนใครก็เข้าหาขนาดนั้น แต่มันอาจจะแบบรู้สึกว่าไปดิวงาน เฮ้ยคุยง่ายขึ้น ไปหาผู้ใหญ่เขาเมตตาเราจากเมื่อก่อนเราไปเนี่ยเขาจะคุยกับเราแบบนึง พอวันนี้เราเปลี่ยนเบอร์ไปหลายๆคนจะมา feedback ว่ารู้สึกว่าเขาคุยกับเราดีขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมพูดไปนะครับคุณยังไม่ต้องเชื่อ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเบอร์คุณมีความหมายตรงหรือไม่ตรงนะครับ เข้ามาดูได้ที่เว็บไซต์ decoder159.com ครับ และพิเศษกว่านั้นสามารถขอนัดดูกับหมอดูผมได้ฟรี 10 นาทีด้วยนะครับ